งานปัง ความรักเลิศคงเป็นใครไปไม่ได้ สำหรับนักแสดงสาวสวย แก้มบุ๋มปรียาดาที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวหลังหวานใจไฮโซทายาทโรงพยาบาลชื่อดังพีทกันตพร ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน โดยล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งคว้างานพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ รับทรัพย์กว่าเจ็ดหลักเลยทีเดียว แบบนี้ไม่เรียกว่ารักเลิศงานปังคงไม่ได้แล้ว สาวแก้มบุ๋ม เปิดใจขอบคุณทางแบรนด์มาริเนสไวต้าโรสที่เลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ บุ๋มผมยาว ออกงานทำผมโดนความร้อนทุกวัน ผมเลยค่อนข้างที่จะอ่อนแอเสียง่าย พอบุ๋มกำลังจะแต่งงานก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ พอได้ตัวช่วยดีๆ เรื่องผมซองละ เก้าสิบเก้า บาท ใครๆก็สามารถมีผมสุขภาพดีได้ง่ายๆ แค่กินครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนนอน บุ๋มก็หายห่วงไปหนึ่งอย่าง เอาเวลาไปดูแลเรื่องผิว เรื่องชุดหรือรายละเอียดต่างๆ ในการจัดงานดีกว่าชีวิตดีขนาดนี้ ไม่รู้ว่าสาวแก้มบุ๋ม มีเคล็ดลับหรือไปมูเตลูที่ไหนมางานนี้ต้องรอถามเจ้าตัวออกมาตอบเองค่ะ